นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพวกเขาหน้าดำ เท่านั้นเองนะครับก็จะมีพวกคลองน้ำ นั่นเองครับครับเมื่อนี้ก็อากาศดีๆฝนตกลิ้นครับแบบนี้ครับ คอยห่อสร้างตั้งแต่15 วินาทีครับสร้างคลิปวิดีโอยาวๆได้เลย ครับนี่ครับ สร้างให้ได้ในเกณฑ์ของเวลาของเขาครับ และแต่ละคนก็ยังบ่ทันเข้าใจนะครับการทำคลิปทุกครั้งพี่น้องเลือก เอาเกณฑ์เวลายาวๆไว้ดีเราทำคลิป1 นาที2 นาที จำนวนหลาย สามารถผ่าน6 นาทีได้ แต่ว่าอย่าลืมนะครับ ความต้องการหรือว่า3 ถึง 5 นาทียังอีกยาวไกล เพราะว่าอย่าลืมครับโฆษณาเขาจะชอบจะมัก เลือกลงพื้นที่ คลิปในเกณฑ์ของเวลาในเกณฑ์เวลาก็ต้องให้ถึง3 นาทีขึ้นไป นั่นเองครับเขาก็แจ้งให้ทราบเป็น แนวทางให้เพื่อน หรือผู้ติดตามเฮานั่นเองครับ ได้เข้าใจ ไปนำกันนะครับว่า วิธีในเกณฑ์เวลาก็ต้องให้ถึง3 นาทีขึ้นไป นั่นเองครับเขาก็แจ้งให้ทราบผู้เล่นคลิปเร็วเขาหรือว่า user ต้องการรับชม เนื้อหา มีคุณภาพ โดดเด่นเท่านั้น นะครับ และก็คลิปยาวครับบัดนี้ โดยเฉพาะโปรไฟล์นะครับพี่น้องฟังดีๆนะครับที่พอท่านเข้าใจในการ สร้างรายได้ แล้วก็ จะผ่านยากไหมครับก็บ่ค่อยเข้าใจใน ข้อกำหนดต่างๆนะครับโดยเฉพาะทำคลิป1 นาที2 นาที จำนวนหลาย สามารถผ่าน6 นาทีได้ แต่ว่าอย่าลืมนะครับ ความต้องการ หรือว่าไม่ครับก็บ่ค่อยเข้าใจใน ข้อกำหนดต่างๆนะครับโดยเฉพาะกับคลิปยาวครับบัดนี้ โดยเฉพาะโปรไฟล์นะครับพี่น้องฟังดีๆนะครับที่พอท่านเข้าใจในการ สร้างรายได้ แล้วก็ จะผ่านยากไหมครับก็บ่ค่อยเข้าใจใน ข้อกำหนดต่างๆนะครับโดยเฉพาะผู้เล่นคลิปเร็วเขาหรือว่า user ต้องการรับชม เนื้อหา มีคุณภาพ โดดเด่นเท่านั้น นะครับ โฆษณาเขาชอบมากเลยแล้วก็ ความหมายในการทำคลิปเขาต้องให้ความสำคัญเป็น ที่สุด ให้มี จากนั้นครับเวลาเท่าไรก็บ่เป็นหยังครับหลายท่านหลายคนคิดว่าเวลาหน่อยๆวินาที สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดี พี่ๆน้องๆนะครับตอนนี้ผมก็อยู่บน ที่สูงอยู่ใน หน้าของใหม่ๆครับก็บ่ค่อยเข้าใจใน ข้อกำหนดต่างๆนะครับโดยเฉพาะจะเอาจำนวน เท่านั้นวินาทีเท่านี้วินาที ขอให้พี่ๆน้องๆครับ ให้ความสำคัญ ของเนี่ยและก็คลิปยาวครับบัดนี้ โดยเฉพาะโปรไฟล์นะครับพี่น้องฟังดีๆนะครับที่พอท่านเข้าใจในการ สร้างรายได้ แล้วก็ จะผ่านยากนะครับอันนี้คือความแตกต่างครับของ เวลานั่นเองครับการสร้างคลิปเร็วครับพี่น้องไม่ต้องไป สนใจนะครับว่าในโปรไฟล์นะครับ การทำคลิปคือกันครับ คลิปสั้นเร็ว เวลาของเขาก็คือ3วินาทีถึง90วิ ได้แบบเป็นคุณภาพโดดเด่นปานใดในช่องของตัวเองแล้วกับเวลานั่นเองครับหลายท่านหลายคนก็เลือกเอาเวลาหน่อยๆอย่าลืมนะครับ การที่เฮาสร้างคลิปสำเร็จนะครับอันนี้คือความแตกต่างครับของ เวลานั่นเองครับการสร้างคลิปเร็วครับพี่น้องไม่ต้องไป สนใจนะครับว่าจากนั้นครับเวลาเท่าไรก็บ่เป็นหยังครับหลายท่านหลายคนคิดว่าเวลาหน่อยๆวินาทีคลิปจำนวนหน่อยนั่นเองครับ เรื่องนะครับ อันนี้ Facebook AI เขา บ่ได้แจ้งบ่ได้บอกให้เฮาว่า เขากำหนด สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดี พี่ๆน้องๆนะครับตอนนี้ผมก็อยู่บน ที่สูงอยู่ใน หน้าของเขาในโปรไฟล์นะครับ การทำคลิปคือกันครับ คลิปสั้นเร็ว เวลาของเขาก็คือ3วินาทีถึง90วิจะเอาจำนวน เท่านั้นวินาทีเท่านี้วินาที ขอให้พี่ๆน้องๆครับ ให้ความสำคัญ ของเนี่ย จากนั้นครับเวลาเท่าไรก็บ่เป็นหยังครับหลายท่านหลายคนคิดว่าเวลาหน่อยๆวินาที และก็คลิปยาวครับบัดนี้ โดยเฉพาะโปรไฟล์นะครับพี่น้องฟังดีๆนะครับที่พอท่านเข้าใจในการ สร้างรายได้ แล้วก็ จะผ่านยากถึง300วิพี่น้องเคยสังเกตบ่ครับว่าเวลาคือแตกต่าง กันหลาย พอสมควรนะครับ โดย15ที่เฮา ยังบ่ทันเข้าใจในหลายๆช่องเลยล่ะครับว่าเวลาเอา เวลาจำนวนกี่นาทีกันแน่ นั่นแหละครับ ในการสร้างรายได้หรือว่าช่วงที่ว่า นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพวกเขาหน้าดำ เท่านั้นเองนะครับก็จะมีพวกคลองน้ำ นั่นเองครับครับเมื่อนี้ก็อากาศดีๆฝนตกลิ้นครับแบบนี้ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดี พี่ๆน้องๆนะครับตอนนี้ผมก็อยู่บน ที่สูง อยู่ใน หน้าของให้ได้ในเกณฑ์ของเวลาของเขาครับ และแต่ละคนก็ยังบ่ทันเข้าใจนะครับการทำคลิปทุกครั้งพี่น้องเลือก เอาเกณฑ์เวลายาวๆไว้ดีจะเอาจำนวน เท่านั้นวินาทีเท่านี้วินาที ขอให้พี่ๆน้องๆครับ ให้ความสำคัญ ของเนี่ยจะเอาจำนวน เท่านั้นวินาทีเท่านี้วินาที ขอให้พี่ๆน้องๆครับ ให้ความสำคัญ ของเนี่ย เตรียมทุกครั้ง เวลาบ่ถึง3นาทีขึ้นไป ผ่านการสร้างได้ ยากเลยล่ะครับยากพอสมควร ถึงแม้ว่าถึง300วิพี่น้อง เคยสังเกตบ่ครับว่าเวลาคือแตกต่าง กันหลาย พอสมควรนะครับ โดย15เป็นสิ่งดีๆครับมาแบ่งปันพี่น้องๆคือเก่าครับอยู่ไฮ่อยู่นาครับสำหรับคลิปนี้ครับประมาณ นี้ครับขอบคุณสวัสดีครับ ทำคลิปในเกณฑ์ของ เวลาครับ เป็นแบบใด ที่จะทำให้เราผ่านการสร้างรายได้ คลิปจำนวนหน่อยนั่นเองครับ นี่เลยนะครับ อันนี้ Facebook AI เขา บ่ได้แจ้งบ่ได้บอกให้เราว่า เขากำหนด ได้แบบเป็นคุณภาพโดดเด่นปานใดในช่องของตัวเองแล้วกับเวลานั่นเองครับหลายท่านหลายคนก็เลือกเอาเวลาหน่อยๆอย่าลืมนะครับ การที่เราสร้างคลิป เอ้า ผู้ที่รับชม สามารถมองเห็นรูปธรรม ในเนื้อหาของคลิปวิดีโอยาว เฮาได้นั่นเอง นะครับ นี่แหละครับก็คือวิธีที่เฮานำเสนอให้เน้นจักหน่อยเพื่อวางโฆษณานำนั่นเองนะครับแล้วก็คอย อธิบายให้เข้าใจนะครับ นั่นนะครับหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพวกเขาหน้าดำ เท่านั้นเองนะครับก็จะมีพวกคลองน้ำ นั่นเองครับครับเมื่อนี้ก็อากาศดีๆฝนตกลิ้นครับแบบนี้ที่รับชม สามารถมองเห็นรูปธรรม ในเนื้อหาของคลิปวิดีโอยาว เท่าใดนั่นเอง นะครับ นี่แหละครับก็คือวิธี ได้แบบเป็นคุณภาพโดดเด่นปานใดในช่องของตัวเองแล้วกับเวลานั่นเองครับหลายท่านหลายคนก็เลือกเอาเวลาหน่อยๆอย่าลืมนะครับ การที่เฮาสร้างคลิปจาก3 ถึง 5 ที่ยั่งอีกยาวไกล เพราะว่าอย่าลืมครับโฆษณาเขาจะชอบจะมัก เลือกลงพื้นที่ คลิปในเกียนของเวลาช่องคุณคิดอะไรอยู่ เวลาก็คือ นาทีกว่าๆ2 นาทีหลายพอสมควร แล้วก็3 นาทีอีกบ่หลาย ได้นั่นเองนะครับครับก็มาทำความ เข้าใจไปนำกันนะครับเนาะ ครับ หลายท่านหลายคนครับ ถ้าเปิดโหมดมืออาชีพว่าความเพียงพอต่อคลิปที่ Facebook เขาต้องการ ในจำนวนเกณฑ์เวลาอีกเรื่องครับห้ามต่ำกว่า3 นาทีเกิน5 นาทีไปได้ดีเลยนะครับในโปรไฟล์ นะครับอาจจะบ่ท่านได้พูดถึงเพจนะครับเพราะว่าอยู่ในเกณฑ์เวลาก็ต้องให้ถึง3 นาทีขึ้นไป นั่นเองครับเขาบ่แจ้งให้ทราบ และก็คลิปยาวครับบัดนี้ โดยเฉพาะโปรไฟล์นะครับพี่น้องฟังดีๆนะครับ ที่พอท่านเข้าใจในการ สร้างรายได้ แล้วก็ จะผ่านยากผู้เล่นคลิปเร็วเขาหรือว่า user ต้องการรับชม เนื้อหา มีคุณภาพ โดดเด่นเท่านั้น นะครับ อาสามถึงหาที่ยั่งอีกยาวไกล เพราะว่าจะเริ่มครับโฆษณาเขาจะชอบจะมัก เลือกลงพื้นที่ คลิปในเกียนของเวลา ได้แบบเป็นคุณภาพโดดเด่นปานใดในช่องของตัวเองแล้วกับเวลานั่นเองครับหลายท่านหลายคนก็เลือกเอาเวลาหน่อยๆอย่าลืมนะครับ การที่เฮาสร้างคลิปสำหรับเขาจะเบิ่งความสามารถ ของแต่ละช่องแต่ละโปรไฟล์นะครับ ว่ามีความสามารถที่จะ อธิบาย ในเนื้อหาที่ นำเสนอไป ได้แบบเป็นคุณภาพโดดเด่นปานใดในช่องของตัวเองแล้วกับเวลานั่นเองครับหลายท่านหลายคนก็เลือกเอาเวลาหน่อยๆอย่าลืมนะครับ การที่เฮาสร้างคลิปสั้นครับ คอยเฮาสร้างตั้งแต่15วินาทีครับ ยาวๆนะครับ